สวัสดีค่ะ แม่ปิยะนุชร่วมยินดีกับลูกสาว แพทริเซีย หลังประกาศตั้งท้อง ทำเอาแฟนๆ และเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงร่วมแสดงความยินดีกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียวค่ะสำหรับนางเอกสาว แพทริเซีย กู๊ด ที่เมื่อวาน แพทริเซียออกมาเผยข่าวดีว่ากำลังตั้งท้องกับสามีโน้ตวิเศษ โดยแพทริเซียโพสต์ภาพเสื้อผ้าเด็กพร้อมกับแคปชั่นว่า เซอร์ไพรส์ตื่นเต้นมากที่จะประกาศว่าเรากำลังจะมีเจ้าตัวเล็กของเราในปี 2566 ล่าสุดทางด้านของแม่ปิยะนุช กู๊ด แม่ของแพทริเซีย ก็ได้โพสต์แสดงความยินดีกับลูกสาวหลังออกมาเผยข่าวดี โดยแม่ปิยะนุชโพสต์ภาพคู่ของแพทริเซีย โน้ตในวันแต่งงาน พร้อมระบุว่า ขอแสดงความยินดีกับคุณทั้งคู่ ฉันพร้อมที่จะเป็นคุณยายแล้ว อีกไม่นานก็จะได้เป็นคุณยายแล้ว ถ้าเกิดว่าหลานออกมาลืมตาดูโลกเมื่อไหร่จะต้องเห่อมากแน่ๆ ยังไงก็ต้องขอแสดงความยินดีกับว่าที่คุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงด้วยนะคะ ขอให้เบบีในท้องกับคุณแม่สุขภาพแข็งแรงทั้งคู่ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ